ย่าบอกว่าแม่ดูคลิปผมทุกวันเลยอะ แม่กลัวผีปะ
กลัว
ที่ได้ฟังเรื่องผีปะ
ก็ฟังเฉย
เอาจริงเหรอก็เก่งอยู่นะเพราะคนเล่าก็จะแย่เหมือนกันนะเล่าประสบการณ์ตอนอยู่เวรดีไหมแม่ก็คือเรารู้แหละว่าโอเคเป็นหมอเราก็อยู่เวรกลางคืนนะแต่เราไม่คิดว่าโอ้เวรกลางคืนมันจะมืดขนาดนี้คือเป็นคนกลัวผีแบบมากห้องพักแพทย์เวลานอนกลางคืนอ่ะในห้อง
มันเป็นยังไงอะ
มันไม่ใช่ห้องนอนเลยอ่ะตึกเก่ามากแล้วก็ต้องไปนอนอยู่ในห้อง cardio ตอนเช้าเขาก็ทำเป็นห้องตรวจอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีแบบม่านกั้นเป็นม่านบางๆกั้นเท้าด้วยแล้วก็กั้นข้างๆด้วยแล้วก็ตกกลางคืนก็ต้องนอนห้องนี้นอนอีเตียงที่คนไข้เขาตรวจนี่แหละมันร้อนก็เปิดพัดลมพัดอยู่ปลายเตียงที่พัดลมเนี่ยมีม่านกั้นอยู่อีกชั้นหนึ่งอีม่านพิวๆที่กลางวันมันก็ไม่น่ากลัวไงแต่พอไปกลางคืนอ่ะอีม่านพิวน่ากลัวมากเลยอ่ะ
อืม อืม ผิวบาง
เราก็ต้องปิดไฟให้ได้อะก็ปิดไฟแล้วก็นอนแล้วก็แบบ
ผิวเหรอมันผิว
บางทีแม่มันพิวทั้งคืนอ่ะบางทีหลับๆอยู่แล้วก็อุ้ยผ้าพิวตกใจตื่นอย่างเงี้ยทั้งคืนเลยสรุปหลังๆทำไงรู้ป่ะไม่นอนละ
โอ้ เอ้า
ไม่นอนเลยไปอยู่บนวอร์ดไปนั่งเมากับพี่พยาบาล
เราไม่โทรมแย่เหรอจ๊ะลูก
ทุยตอนเรียนจบแบบเป็นตอนที่แก่ที่สุดในชีวิตเลยครับยาย่านะแม่มีการบอกว่าชวนไปบ้านเว้ยทำคอนเทนต์อะไรอ่ะเธอบอกฉันได้เลยนะเธอมาหาฉันที่บ้านได้เลยบอกได้งั้นเดี๋ยวคืนนี้ไปเล่าเรื่องผีที่บ้านนะ ไม่ต้องมาเลยนะฉันกลัวผีฉันกลัวบ้านฉันมีผีบอกมันไม่เกี่ยวยาย่า
หรอไม่เกี่ยว
บ้านเธอจะมีผีไม่มีผีไม่ได้เกี่ยวกับฉัน ฉันไม่ได้พาผีมาถ้ามันมีอยู่แล้วมันคือมันมี แต่จริงๆเป็นคนแบบไม่มีจิตสัมผัสเลยนะครับแม่
สมัยก่อนเราก็หลอกให้ไปเดินเดินซอยนั้นจะมีผีแคบๆเราก็ไปมันมีผีจริงๆ
หรอยังไงอ่ะ
ห้อยห้อยมาจากต้นไม้
ฮะ
ใส่คลุมขาวเลยโอ้ยตอนนั้นแม่ป
แม่กลัว
สามปสี่เองอะ
โอ้ยโอ้ยกลัวกลัว
วิ่งกันสามคนไปกับ
แม่เห็นเลยเหรอแม่เห็นเลยเหรอ
เห็นเลยอะแต่ไม่ได้เห็นหน้าเห็นอะไรหรือว่าเราดูหนังผีบ่อยไม่รู้
อีดอก
อุ้ยเห็นแล้ววิ่งเลยอะ
โธ่แม่
แต่ซอยมันแคบๆพอดีนะมันเป็นทางเดิน
หรอ
โอ้แต่มันก็เห็นผ้าคลุมขาวอะเหมือนในหนังอะ
ขนลุกตามเลย
ตายทำไงดีอะขนลุกแล้วต้องกดหยุดเลือดไว้อะ เธอแม่เล่าเรื่องผีน่ากลัวกว่าฉันอีกอะบางทีได้ยินเสียงได้ยินห้องข้างๆอาบน้ำสู้อย่างนี้เลยนะแม่จนเราอาบเสร็จปุ๊บเช็ดตัวมันก็ยังอาบอยู่พอเราเปิดประตูปุ๊บเสียงอาบน้ำมันเงียบเลยอะแล้วเราก็ไปดูข้างๆไม่เห็นมีคนเลยอะกลัวมากตอนนั้นคือแบบว่าขนลุกตั้งแต่หัวถึงขาคือกูวิ่งแม่คือเป็นคนกลัวผีมาก
อืม หมอกลางหลอกคนไข้เล่าไปเล่ามาฉีดปุ๊บปุ๊บมันก็เลยไม่ค่อยเจ็บเนาะมันลดกังวลไปได้หน่อยนึงเนาะ
ก็เลยไม่ขอตรงนี้จริง จริงแต่กังวลเรื่องผีแทน แต่
แต่จริงๆออกมาคลินิกคุณย่าก็ต้องสนุกเนาะอ๋อสมัยก่อนนะเครียดเนาะแต่หมอสมัยใหม่ไม่เห็นไหม
ถ่ายแบบไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เออดูไม่ค่อย
เนี่ย <laughs> หมอสมัยใหม่เป็นแบบนี้เลย
เป็นแบบไหน